ครับก็วันนี้เรามาทานอาหารตอนประมาณเกือบจะ6 โมงแล้วครับอยู่ที่ร้านเฉลียงลม นะครับเกาะล้านนะฮะ ก็สั่งเมนูไปไม่เยอะครับประมาณ 3-4 เมนูด้วยกันแล้วก็เมนูล่าสุด สุดประทับใจนะครับก็คืออันนี้ครับ อันนี้คือเป็นเหล้าปั่นครับนะฮะแล้วก็ เพิ่งมานะครับเสิร์ฟจานแรกก็จะเป็นปูนิ่มนะฮะปูนิ่มทอดกระเทียมพริกไทยนะครับส่วนอันนี้ คนนี้ครับคือ ผู้เชลชวนชิม นะครับเขาจะชอบมากนะครับเรื่อง เหล้าปั่นประมาณนี้นะฮะ คุยกับกล้องหน่อยครับ ทำไมไม่คุยล่ะครับ ครับ
กินดีกว่า
กินดีกว่าครับนะครับแล้วก็มาดูบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ ครับผมก็ เดี๋ยวยังไงจะบันทึกภาพให้มาดูกันเรื่อยๆนะครับ